สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่งานเขื่อนเจ้าพระยา
เรือ
หกสิบเก้า
เก้า
ปี
สี่
ไปดูในงานกัน มีบอลลูนให้ดูนะ ไป
อืมพ่อขอขึ้นอันนี้ ขึ้นอันนี้
ขึ้นไม่ได้บอลลูนเขาไม่ขึ้นเขาให้ดูเฉย
เนี่ย
วันนี้ขึ้นได้ นี่ขึ้นได้ อันนี้ขึ้นได้
เออ ขอบคุณนะนี่ไงมันรู้เนี่ย อุ้ย โอ้ย
เอาไว้ขึ้นไปขึ้นไปยืนนี่ยืนได้ไหม
พาไปนะ เอ้ย กลัว
เอาลง
อ่า
มาไปลง
เออ โอ้
ดูดู ไปดูนิทรรศการก่อน นอกวัดนี้
มาถ่ายดูหรือเปล่า ว้าว เออ โอ้ย
ที่หมายคือนี้นะ
โอ้ย ชิงช้าสวรรค์มาเล่น เออนะ
มันไม่เลยมาหมุนเนาะ
มาเล่นชิงช้าสวรรค์ก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นหมาหมุน แปลง
ร้อน
เออ ไม่ เอ๊ะ บ๊ายบาย น้องมองกล้อง
เราต้องทน รอคิวกันรอคิวกัน คิวกัน คิวนะ ไปลุยดูไป ลุย
ดูแม่อยู่ข้างล่าง
เออ
บ๊ายบาย
โอ้วิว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 
แล้วขึ้นมาสูงมาก
ถูกมากเลย
เนี่ย เมื่อกี้เรายังอยู่ข้างล่างสนุกอ่ะ
เรื่องอะไร
ไม่กลัวเลยน่าข้างหลังน้ำอ่ะ
เออ หลังเป็นน้ำ
หุยหุยหยุด
ยุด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 
หยุดแก้ว
อย่ามือออกนะห้ามมือออกนะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันโดนมือเรามือเราจะหัก
ขาด
ใช่มือเราจะขาด นู่นแม่อยู่ข้างล่าง
ไหนอ่ะ
นู่นไงเห็นอยู่นะ
แม่
นี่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 
บ๊ายบายว้าวแก้ว
เฮ้ยเล่นฟรีเล่นฟรี เล่นฟรี ไปไปไปขึ้นฟรี
มีท่อด้วยเนี่ยท่อเลย เนี่ยมีท่อด้วยดิ
นู่น
พ่อ ดูดิท่อเนี่ยท่อ
เออมีท่อมีท่อมีท่อ
ท่อสองข้างงั้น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  งั้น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  พ่อหนูมันพังนะ ดูดิ
เออฝังหัวที่หัวตั้มเลย มาเลยอ่า เออ อันนี้เอาให้คุณฟรี หนูเล่นหนูเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อ ไปหาซื้อของกินบ้างนะ
เอาหนูจะเล่นบ้านลม
ไม่มีที่นี่ไม่มีบ้านลม
นะ
ที่ไหนก็ไม่มี เขาไม่ได้เอาบ้านลมมา
น่าของกินกันนู้น
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเข้าเดี๋ยวค่อยเข้า
หา ลุง
รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว
พอน้องหนุ่มอ่ะ
ไม่รู้ ดูของกินก่อน นี่ไหม ไก่ทอด อุ้ยหางหมูหาง หางหมูไหม หาง
ปลาหมึก
ฮะ
ปลาหมึก
หางหมู
ปลาหมึก
ไม่ใช่หางหมูมันจะปลาหมึก
ที่มันเป็นเม็ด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 อ่ะ
เออ หางหมูหางหมูกรอบ ของกินเยอะแยะ เออนี่ก็น่ากิน นี่ก็น่ากิน เออ เออ อะไรอ่ะ อ๋อสปาเกตตี้ อืมเบอร์เกอร์ น่ากินงั้นนะเป็นไงเป็นไงลูก ฮะ
เออถ้าพ่อไม่ซื้อถ้าพ่อไม่พาไปซื้อขนมกับไอ ไอศครีมอ่ะ
ไม่ไม่กินไอศครีมไอศครีมเราไม่สบายเราไม่กิน
ถ้างั้นพ่อต้องพาไปซื้อ
อย่างอื่นได้ไม่กินไอศครีม
แต่พ่อก็พาไปซื้อ ขนม พาไปซื้อ
ซูชิ เนี่ย
เจอของอะไรน้ำลายไหลเลย
น้ำลายเห็นเรื่องอะไรซูชิ
อืม
หรือซูชิน้ำลายไหลเลย
พอพาไปซื้อขนมกับจูชิหน่อย
ได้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  เดินดูก็หนีขนมเยอะแยะ เดินดูดีๆเดินดูดี
ไม่เอานะ
ๆกรอบ กรอบ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องน้องไม้ด้วยนะคะ
ไป นะ
บ๊ายบาย
บาย